สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เดือนมีนาคมครับ อสมจะได้เงินทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็มีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้า เดือนครับ ตุลา หกสี่ ถึงกุมภาหกห้า ได้ สองพันห้าร้อย ครับ โดยจะได้วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ แล้วก็ค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน ก็ได้วันที่ สิบห้า มีนาคม หนึ่งพัน นะครับ ก็รวมได้ สามพันห้าร้อย สำหรับคลิปนี้มาดูขั้นตอนที่เหลือครับ ขั้นตอนจากวันที่ ห้า มีนาคม ไปจนถึงวันโอนเลยนี่ มีอะไรน่าสนใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำวันละขั้นตอนไปหน่วยงานไหน แต่ว่ามันทำให้ทำคลิปบ่อย สำหรับคลิปนี้จะเสนอว่าจากวันที่ห้าไปจนถึงวันโอน และโอนเสร็จมีขั้นตอนอะไรบ้าง ชมครับ อันนี้เป็นปฏิทินเก่านะครับ ปฏิทินการดำเนินงาน ที่กรมบัญชีกลางแจ้งมายังหน่วยงานทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวกับการเบิก เงินให้อสมค่าป่วยการบ้าง นะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดบ้าง ซึ่ง ซึ่งตามปฏิทินนี้เขาทำตั้งแต่เดือนตุลาซึ่งตอนนั้นยังไม่มี ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดนะครับ สำหรับผลงานของเดือนกุมภาก็พี่น้องอสมก็ทำไปแล้ว ก็ส่งรายงานยี่สิบห้าไม่เกินยี่สิบห้ากุมภา แล้วก็หน่วยบริการที่มีอสมทำงานเจ้าหน้าที่ก็จะกดยืนยันผลงาน และส่งต่อไปยังระดับ หน่วยงานระดับเหนือขึ้น ผ่านระดับ e-social welfare ก็คือวันที่หนึ่งมีนาทำไปแล้ว เจ้าหน้าที่รพสตทำแล้วนะครับ ถ้าเป็นสำนักอนามัยก็เขาก็ทำแล้ว ถ้าเป็นโรงพยาบาลอำเภอเขาก็ทำแล้ว ขั้นตอนต่อไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตรวจสอบและเช็คข้อมูลผ่านระบบ e-social welfare แล้วก็ส่งไปจังหวัดก็ทำแล้วเมื่อวันที่สามมีนาคมสี่มีนาคมเมื่อวานนี้ครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ทำแล้ว ตรวจสอบข้อมูลตามที่อำเภอต่างๆกดยืนยันข้อมูลและส่งข้อมูลมาให้จังหวัดจังหวัดก็ตรวจในระบบ e-social welfare และก็ส่ง ให้สบสผ่านระบบ e-social welfare ไปแล้วสี่มีนาคม เมื่อวานถึงขั้นตอนนี้ ต่อไปครับวันที่ห้ามีนาคมก็เป็นสบส สบสก็คือกรมสนับสนุนบริการ สุขภาพนี่ของกระทรวงสาธารณสุขนี่ จะเป็นคนส่งข้อมูลอสมให้กับบก บกก็คือกรมบัญชีกลางนะครับและปค พร้อมแจ้งหนังสือส่งข้อมูล ผ่านระบบ e-social welfare วันที่ห้ามีนาคมครับ อันนี้เป็นปฏิทินเดิม ก่อนหน้านี้ยังไม่มีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด จะเป็นแบบนี้วันที่ห้าสบสเป็นคนทำงาน ส่วนวันที่เจ็ดปคเป็นคนเช็คข้อมูล ผ่านระบบ e-social welfare ครับเจ็ดมีนา แล้วก็วันที่แปด กรมบัญชีกลางประมวลข้อมูลที่ได้รับจากสบสและปคนะครับ วันที่เก้ากรมบัญชีกลางทำทั้งนั้นเลยครับตรวจสอบรายงานสรุปยอดเบิกจ่ายเงิน จะทำหนังสือขออนุมัติสั่งจ่ายจะทำข้อมูลเบิก จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส บวก Run Payment เพื่อโอนเข้าเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีที่พักธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็กรมบัญชีกลางจะทำข้อมูลจ่ายเงินรายบุคคลเตรียมส่งธนาคารพาณิชย์ทำให้เสร็จภายในวันที่เก้ามีนา แล้วก็วันที่สิบมีนากรมบัญชีกลางบันทึกข้อมูลในระบบบ้านเน็ต เพื่อรอโอนจากธนาคารแห่งประเทศไทยไปเข้าบัญชีที่เปิดไว้กับธนาคารพาณิชย์นะครับวันที่สิบมีนา แล้วก็วันที่สิบเอ็ดมีนากรมบัญชีกลางส่งข้อมูลการจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารให้ธนาคารพาณิชย์ บก.กรมบัญชีกลางอนุมัติโอนเงินในระบบบ้านเน็ตไปธนาคารพาณิชย์ และอนุมัติส่งข้อมูลการโอนผ่านระบบธนาคารพาณิชย์ในวันที่สิบเอ็ดมีนา และวันที่สิบห้ามีนาธนาคารพาณิชย์โอนเงินโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านเข้าบัญชีธนาคารทับพร้อมเพย์นี่นะครับวันที่สิบห้านี่ก็คือวันโอนค่าป่วยการนะครับ แล้วก็เดิมเดิมน่ะไม่มีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดสิบเก้า หลังจากโอนวันที่สิบห้าแล้วนะครับ จะโอน อันนี้เป็นปฏิทินเดิมนะครับหลังจากโอนวันที่สิบห้าแล้ววันที่ยี่สิบสองมีนาคมกรมบัญชีกลางก็จะมีหนังสือแจ้งผลการโอนไปยังกรมสบสว่าโอนสำเร็จกี่รายโอนไม่สำเร็จกี่รายเพื่อแก้ไขต่อไปในเดือนถัดไปนะครับ ทั้งหมดนั้นก็คือขั้นตอนการ โอนค่าป่วยการ และแจ้งผลการโอนค่าป่วยการ วันที่ยี่สิบสองมีนาคม นะครับก็จะรู้ว่าใครโอนสำเร็จไม่สำเร็จกรมบัญชีกรมสบสจะรู้ แล้วในเดือนถัดไปก็จะสบสก็จะแจ้งไปยัง ระบบ e-social welfare ให้หน่วยงานทราบว่า ใครจะต้องได้กดให้ใหม่ในเดือนถัดไปในรายที่โอนไม่สำเร็จนะครับ อันนี้คือค่าบริการโอนสิบห้ามีนาคมหกห้านะครับ แต่ว่า ช่วงนี้จะมีเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดด้วย กรมบัญชีกลางก็มีการปรับระบบเพื่อ เพื่อทำระบบนี้ให้กับ ค่าเสี่ยงภัยโควิดให้ได้รับในเดือนมีนาด้วยกันด้วย มาดูครับก็มีการปรับบ้างนะครับ เดิม เดิมส่งไปตั้งแต่วันที่ห้าอย่างเดียวจบนะครับ เพราะว่ามีค่าป่วยการอย่างเดียว ตามปฏิทินเดิม แต่ต่อไปมีมีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ด้วย ก็สบสก็มีการปรับแผน ปรับปฏิทินในการทำงานร่วมกับกรมบัญชีกลาง โดยวันที่แปดนะครับจึงส่งหนังสือแจ้งยืนยันข้อมูลการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้บัญชีกลางด้วยนะครับให้กรมบัญชีกลางด้วยวันที่แปด แล้วก็วันที่เก้ากรมบัญชีกลางประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากสบส เพื่อ ประมวลผลในค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดนะครับ ที่ได้รับจากสบสเป็นประมวลผลค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดที่จะจ่ายให้อสมทั่วประเทศและประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากสำนักอนามัยกทมด้วย เพื่อจ่ายอสสด้วยนะครับประมวลผลวันที่เก้านะครับกรมบัญชีกลางทำส่วนวันที่สิบสี่มีนาคมนี่ ก็เป็นบทบาทของ กรมบัญชีกลางทำอยู่สี่อย่างตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ เพื่อจะทำข้อมูลรายการจ่ายเงินรายบุคคลส่งไปยังธนาคารต่างๆนะครับ แล้วก็วันที่สิบห้ามีนาคมนี่จริงๆแล้ววันที่สิบห้ามีนาคมนี่ จัดทำเสร็จไปแล้วหนึ่งระบบก็คือระบบค่าป่วยการ วันที่สิบห้านี่ วันที่สิบห้าเนี่ยค่าป่วยการก็โอนไปนะครับคนละพัน สำหรับอสมอสสทั่วประเทศ วันที่สิบห้าเป็นการเป็นวันโอน ในส่วนค่าป่วยการแต่ในส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นี่ นะครับกรมบัญชีกลางจะบันทึก บันทึกข้อมูลในระบบบาสเน็ต เพื่อรอโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารต่างๆของกรมบัญชีกลางต่อไปนะครับ อันนี้ใน ในส่วนของเงินค่าเสี่ยงภัยนะครับ ในส่วนของค่าป่วยการโอนสิบห้าตามปฏิทินเดิม ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า กรมบัญชีกลางเป็นการบันทึกในระบบบาสเน็ตนะครับสิบห้ามีนา แล้วก็สิบหกมีนากรมบัญชีกลางส่งข้อมูลการจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารให้ธนาคารต่างๆกรมบัญชีกลางอนุมัติการโอนเงินในระบบบาสเน็ตไปธนาคารต่างๆและสิบหกมีนาคมอนุมัติส่งข้อมูลการโอนเงินผ่านระบบธนาคารต่างๆและวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดนี่ธนาคารโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านบัญชีธนาคารทับพร้อมเพย์ และโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของสถานบริการทับสำนักอนามัยกทมในรายที่รับเงินสด นั่นก็หมายความว่าวันที่สิบแปดมีนาคมนี่เป็นวันโอนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนของอสมทั่วประเทศทั้งในส่วนของอสส ของกทมด้วยนะครับสิบแปดมีนาคมโอน และขั้นตอนสุดท้าย ยี่สิบเก้ามีนาคมหกห้า กรมบัญชีกลางส่งหนังสือแจ้งผลการโอนเงิน กลับไปยังสบส แจ้งให้กับกรมสบสทราบว่าในวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาโอนสำเร็จกี่รายโอนไม่สำเร็จกี่รายก็เรียกว่าแจ้งผลการโอนไปให้สบส หากมีใครโอนไม่สำเร็จก็ต้องแก้ไขในเดือนถัดไปหากโอนสำเร็จใครโอนสำเร็จแล้วก็จบ นะครับ ทั้งหมดก็คือขั้นตอนนับตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมเป็นต้นไป จนถึงวันโอนสิบห้ามีนาโอนค่าป่วยการ สิบแปดมีนาโอนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สองพันห้าร้อย นะครับจนถึงวันสุดท้ายของระบบก็คือยี่สิบเก้ามีนากรมบัญชีกลางแจ้งผลการโอนใครโอนสำเร็จไม่สำเร็จกลับคืนไปยังกรมสบสเพื่อทราบและแก้ไขในเดือนถัดไป ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอน กว่าพี่น้องอสมจะได้เงิน ก็นำเรียนมาให้กับพี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบไว้เพื่อจะได้เข้าใจในระบบต่างๆอันความรู้ มีไว้ใช่ ใส่บ่าแบกหาม รู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ